OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะเกมเดตมาแล้วนะครับผมมากับการแจกทองที่ค่อนข้างเยอะนะ อีเวนต์แจกทองเนี่ยห้าสิบนะแล้วก็อีเวนต์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดาวน์โหลดนะครับผม เจ็ดจุดเจ็ด million ดาวน์โหลดนะเป็นแคมเปญนะครับผมแจกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทองในอีเวนต์ Object นะครับผมแล้วก็ไฮไลท์นะครับผมแจกนักเตะไฮไลท์อ่า number เจ็ด เบอร์ เจ็ด นะครับผม สาม อัน login ได้ หนึ่ง แล้วก็อีเวนต์อีก สอง ที่เหลือก็จะเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี พวก จี พี ไปนะอีเวนต์นี้ โอเคโห Showtime ว่ะนะ Showtime skill โหม่งว่ะอือนะรอบก่อน skill เปิดริมเส้นของเบคแฮมนะครับผมรอบนี้ skill โหม่งเชี่ยสูตรเปิดริมเส้นกลับมาอีกแล้ว โดย Cristiano Ronaldo นะฮะ Fox in the box นะครับผมมาแน่ๆโหม่งอ่ะ boost โหม่งแน่ๆอู stat ดีอูกระโดดว่ะเชี่ยรอบนี้คือโหม่งแบบโกงจัดนะครับผมชาร์ลอตเหรอโกโพเชอร์ boost โหม่งเหมือนกันเชี่ยนะแล้วก็จะมีเอ่อไวท์ฮอตนะครับผมว้าวไวท์ฮอตนะฮะ Target Man ก็โหม่งเหมือนกัน boost เหมือนกันนะอือ skill โหม่งว่ะโหม่งเทพว่ะโหม่งโหดว่ะโรนโดว่ะคือโดนโหม่งดีอยู่แล้วนะเพราะมันโดดสูงนะฮะอือหือเอ็นคอยสตาร์ชุดนี้เอ็นคอยสตาร์ชุดนี้โดกูน่าดูนะถ้าใครยังไม่มีนะครับผมโดกูน่าดูนะเพราะว่าจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะก็เฉยๆไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรสำหรับเอ็นคอยสตาร์นะเป็นตัวเก่านะครับผมพวกอันนี้เป็นพวกตัวที่ยังอยู่นะฮะแล้วก็นี่ตองเจ็ดเป็นแพ็คนะเป็นแพ็คตองเจ็ดได้ epic ของโรเบปิเรสหนึ่งนะฮะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทองอยากได้ก็จัดไปโรเบปิเรสนะครับผมแล้วก็มีให้พวก feature เขียว feature เขียวตัวเก่าอะนะผมว่าน่าจะเป็นตัวเก่านะเป็นไส้ในโรเบปิเรสเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะโอเค โอเค หมดไหม แล้วก็จะมีของฟรี เปิดไฮไลท์เบอร์เจ็ดฟรีนี่ไง รับไปเลยนะครับผม รับไปเลย นะฮะ มา ของฟรีมีสามคนนะ ของฟรีมีสามคน นะ จะได้ใคร แต่ละคนก็น่าเล่นหมดเลยนะครับผม คริสเตียโน นะ เควินเดอบรอย แล้วก็ซอนฮึงมิน นะสามคนน่าเล่นหมดเลย คนละตำแหน่ง นะ แต่เป็นเบอร์เจ็ดด้วยกันทั้งหมดนะ นะ รอบแรกเหรอ รอบเดียวเหรอ เอาใครดี ใครก็ได้มา เปิดฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผม เปิดฟรีแล้วก็อัพค่าพลัง ก็ได้ใคร จะได้ใคร นะ เบอร์เจ็ดไหม มันก็ต้องเบอร์เจ็ดอยู่แล้วนะ เฮ้ย ชิโด นะโดมาว่ะ ดอกเดียวเท่านั้นนะ ทีเดียวโดมาเลย นะครับผม สุดท้ายมันต้องได้อยู่แล้วแหละ แต่มันก็มาก่อนเพื่อนนะ โอเค เอาโดก่อน คนอื่นค่อยว่ากัน คนอื่นค่อยว่ากันนะครับผม เรียบร้อย อัพค่าพลังดีครับผม อัพค่าพลังดีครับ อยู่ยี่สิบเจ็ดเอ้ย อยู่สามสิบสี่วัน โห เดือนกว่าเลยว่ะ เดือนกว่าๆเลยอะ ดีไม่ดีอยู่ยันนู่น เปิดซีซั่นนะครับผม เดือนกว่าเลยฮะ คริสเตียโน หน้าเป้า มี booster เหรอ เวลตันเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเก้าเก้าไหม น่าจะเก้าเก้า โรนัลโดเนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะ นะ ที่เป็นตัวฟรีอะนะ ก็หลายเวอร์ชัน ตัว Daily Game ก็มีฟรีเหมือนกัน นะครับผม โอเค โอเค อัพเลเวล เอาจริงยังไม่ยังไม่มีสูตรป่ะ แต่ก็ auto ไปก่อนก็ได้ว่า reset ฟรีนะ เก้าห้า ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เกมรุก เก้าสาม จบสกอร์ แปดหก จบสกอร์อาจจะไม่ได้คมมากแต่หาช่องดี นะครองบอลใช้ได้ นะ ความเร็วก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะ หลักๆก็หาช่องนะครับผม หลักๆก็หาช่องมีความเร็วจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ย เอ้าจ่ายบอลไม่เท่าไหร่ นะ ลูกโหม่งความโค้ง กระโดดแข็งแกร่งยังยังยังโอเคอยู่นะ เก้าห้าสำหรับคริสเตียโน ไป นะ ของฟรีเอาหมด เก้าเก้า รวม boost ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะ รวม boost เป๊ปแล้ว เก้าเก้า นะฮะ เกมรุก เก้าหก ก็ถือว่าเยอะ ก็ถือว่าเยอะนะ โปรตุเกสเหรอ National National ยุโรป โปรตุเกส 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 คริสเตียโน โอ้อันนี้ผมยังไม่ได้อัพบิลว่ะ นะ ผมจะน่าจะไปอัพ เอ่อ ไอ ดี อื่นว่ะ ไอ ดี นี้ไม่มีเลยปะ มีโด มีโด Legendary ด้วยนะ มีโด Legendary นะ ดีป่ะวะ นะ ดีไหม Legendary แต่เวลตันนะเอ้ย ไม่ตันนี่หว่า ไม่ตัน ไม่ตัน โดเวอร์ชันนี้ นะครับผม โดเวอร์ชันนี้เหรอ ไม่รู้ว่ะ นะไม่แต่ก็น่าเล่นอยู่นะ ก็น่าเล่นอยู่นะ Cristiano Ronaldo ตัวตัวหมดสัญญาค่อนข้างเยอะนะ เห็นว่าเขาจะยกเลิกการต่อสัญญาใช่ไหมก็ดีนะครับผมก็เล่นได้ทุกตัวก็ดีนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่าเปิดฟรีแล้วก็ค่าพลัง Cristiano Ronaldo ตัว number เจ็ดนะตัวเบอร์เจ็ดนะครับผมเบอร์เจ็ดเอ้ยไม่มีสโมสรอ๋อเป็นอ๋อมันเป็นอานาเซอร์ไงอานาเซอร์มันก็เลยไม่มีสโมสร เวอร์ชันนี้เป็น Goal Poacher ส่วนตัวเวอร์ชันที่เป็น Showtime เป็น Fox in the Box นะครับผมสามสิบแปดปี ยืนได้หมดเลยว่ะปีก แต่ปีกไม่น่าไหว หน้าเป้าอะดีแล้วนะครับผมสำหรับคริสเตียโนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.